เฮ้ยแม่ก้าน ไอ้โลมทำอะไรเจ้าเหตุใดเจ้าจึงมีเลือดเต็มตัวเช่นนี้
ไม่ใช่มันคือ
ไม่ต้องพูดพี่จะรีบพาเจ้าไปรักษาก่อนที่เลือดเจ้าจะหมดตัว
อะไรเนี่ยนี่นายแบบ นายจะมาอุ้มฉันทำไมเนี่ยฮะไม่ใช่มันคือน้ำแดงฉันไม่ได้เป็นอะไร
ฮะ
ฉันซื้อน้ำแดงมากินรถแล้วมันหกใส่
จริงหรือ
จริงสินี่ฉันเหนียวจนมดจะขึ้นตัวอยู่แล้วเนี่ยปล่อยฉันลงฉันจะไปอาบน้ำ
ไม่ปล่อย พี่จะทำโทษเจ้าที่เจ้ากลับมาช้า
ฉันโตแล้วนะนายปราบ ฉันจะกลับตอนไหนก็เรื่องของฉันปล่อย
ไม่
ปล่อยเดี๋ยวนี้
ไม่
ถ้าไม่ปล่อยฉันทิ่มตาให้นะ ทิ่มตาบอด
ก้าน
แม่ มายืนตรงนี้นานหรือยังจ๊ะ
แล้วนี่ เสื้อแสงไปเลอะอะไรมาเนี่ย ไปอาบน้ำเลยไป
จ้ะ
นายปราบ ตามฉันมา ฉันมีเรื่องจะคุยด้วย
ป้าจันมีอันใดจะพูดกับฉันเหรอจ๊ะ
นายชอบลูกฉันเหรอ
ชอบจ้ะ ก้าวเป็นเด็กน่ารัก เหมือนกับเป็นน้องชายฉันอีกคน
ฉันไม่ได้หมายถึงไอ้ก้าวฉันหมายถึงไอ้ก้าน ไม่ว่านายจะตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ แต่ฉันขอสั่งนายเด็ดขาดเลยนะ ว่าห้ามชอบลูกสาวฉันเด็ดขาด
ความรู้สึกเช่นนี้มันห้ามกันไม่ได้หรอกนะจ๊ะ
นี่แสดงว่านายยอมรับเหรอ ว่านายชอบก้าน ที่ผ่านมาที่นายให้ก้านไปช่วยตามหาบ้านทุกอาทิตย์เนี่ย แสดงว่านายหาโอกาสที่จะอยู่ใกล้ชิดลูกสาวฉันใช่ไหม
ฉันไปตามหาบ้านจริงๆจ้ะ
แล้วทำไมไม่เจอสักทีล่ะ ไหนบอกว่าเริ่มจำอะไรได้บ้างแล้วไง ฉันขอเตือนนายเลยนะ ถ้านายอยากอยู่ที่บ้านฉันอีก อย่าคิดอะไรกับลูกสาวฉัน เพราะคนที่เหมาะสมกับลูกสาวฉัน มีแค่คุณโลมคนเดียวเท่านั้น
ถ้าบอกว่ารักคำเดียวเพียวไปหรือเปล่างั้น I love you ดูโอเคหรือเปล่าถ้าฉันไม่บอกไป ทุกค ก็แทนความรู้สึกข้างในที่ฉันมีให้ทุกสิ่งที่ทำไปแล้วก็เพราะความรักแม่ยอดดวงใจพี่อยากจะฟูมฟักน้องเอ๋ยอย่าเบื่อนี่พี่ไปพี่เชยแต่ชัวรักไม่มีนายโอ้แม่งามงอนแม่ยอดชูเราเป็นคู่แต่ปางใดพี่ไม่รู้ชาตินั้นเราคงร่วมทำบุญชาตินี้เลยเจอแม่เนื้อ